นันทนรัตน์เมธาค่ะ รายการที่อยากจะให้ทุกคนสนุกไปกับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน Do you enjoy spending time alone? คุณผู้ฟังชอบที่จะใช้เวลาอยู่กับตัวเอง อยู่คนเดียว หรือว่าใช้เวลาส่วนตัวกับตัวเองไหมคะสำหรับ episode ในวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึง a company คำว่า company นะคะ ถ้าแปลกันตรงๆ เรามักจะคุ้นชินกับความหมายที่แปลว่าบริษัทใช่ไหมคะ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยคำว่า company ยังมีอีกหนึ่งความหมายค่ะ meaning the fact or condition of being with another or others, especially in a way that provides friendship and enjoyment ซึ่งก็คือจะหมายถึงสถานการณ์ที่เราได้ใช้เวลาร่วมกับผู้อื่นค่ะคำว่า company นะคะ นอกจากจะแปลตรงๆแบบที่แปลว่าบริษัทอย่างข้างต้นเมื่อกี้ยังหมายถึงนะคะ เป็นสถานการณ์ที่เราใช้เวลาค่ะกับเพื่อนนะคะ การแชร์มิตรภาพ แล้วก็ช่วงเวลาดีๆ แล้วก็ยังหมายถึงเพื่อนพ้องเพื่อนฝูงนะคะ วงสมาคม การเข้าสังคมต่างๆ อีกด้วยค่ะ So when someone asks you, "Would you like some company? Would you like some company?" จึงจะไม่ได้หมายถึงคุณต้องการที่จะมีบริษัทไหมนะคะ แต่จะเป็น expressions หรือว่าสำนวนค่ะ ที่หมายถึงคุณอยากมีเพื่อนไหม หรือว่าคุณอยากจะได้เพื่อนไหมนั่นเองค่ะ ส่วนวิธีการใช้นั้นนะคะ เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันใน episode นี้ค่ะว่า การใช้ company ในที่นี้สามารถที่จะใช้ในสถานการณ์อะไรได้บ้างค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่คำศัพท์และสำนวนที่น่าสนใจในบทนี้กันเลยนะคะคำแรกในวันนี้ค่ะ คือคำว่า solitude solitude ขออนุญาตสะกดให้คุณผู้ฟังนะคะ เนื่องจากคำนี้เป็นคำใหม่และยาวนิดนึงนะคะ สะกดได้ว่า S O L I T U D E solitude เป็นคำนามนะคะ หมายถึง the state or situation of being alone ก็คือการอยู่แบบโดดเดี่ยวนะคะ หรือว่าอาจจะหมายถึงความเหงาด้วยก็ได้นะคะคำต่อมาค่ะ คือคำว่า alone alone คำนี้นะคะเราน่าจะได้ยินกันบ่อยๆ เลยทีเดียว คำนี้สามารถเป็นได้ทั้ง adverb แล้วก็ adjective เลยนะคะ หมายถึง the state or situation of being alone or on one's own จะมีความหมายว่านะคะ การอยู่ตามลำพัง โดดเดี่ยวนะคะ หรือว่าเดี่ยวดายคำถัดมาค่ะ society Society เป็นคำนามนะคะ มีความหมายว่า the situation of being in the company of other people หมายถึงสังคมนะคะ หรือว่าการเข้าสังคมนั่นเองค่ะ คำถัดมาค่ะ คำนี้จะคล้ายๆคำว่า solitude นะคะ แต่ว่าคำนี้ค่ะ เป็น verb isolate isolate ขออนุญาตสะกดให้อีกครั้งนะคะ สะกดได้ว่า I S O L A T E isolate เป็น verb นะคะ มีความหมายว่า courts could be a person or place to be or remain alone or apart from others หมายถึงการแยกนะคะ หรือการปลีกตัวเก็บเนื้อเก็บตัวนั่นเองค่ะ คำถัดมาค่ะ enjoy your own company enjoy your own company meaning a time when you can be happy without others หมายถึงการที่เราสามารถที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องมีคนอื่นนั่นเองค่ะ คำถัดมาค่ะ bounce ideas off each other bounce ideas off each other หมายถึง suggest different ideas การแบ่งปันความคิดที่หลากหลายนะคะ การเอาความคิดมาแชร์กันนั่นเอง จะสังเกตว่าคำว่า bounce เนี่ยนะคะ ถ้าแปลตรงๆจะหมายถึงการเด้งใช่ไหมคะ เหมือนลูกบอลbouncing นะคะ การเด้งของลูกบอลนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำนี้ค่ะก็จะกลายเป็น bounce idea off each other ก็คือการแชร์นะคะ ความคิดหรือว่าไอเดียต่างๆ เช่นเวลาที่คุณผู้ฟังทำงานใช่ไหมคะ ในบริษัทเนี่ยบางทีหรือว่าในทีมของเราอาจจะมีการช่วยกันคิดโปรเจกต์เราก็สามารถนำคำนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ก็คือ bounce idea off each other คือการช่วยกันมาแชร์เนาะเป็นการระดมความคิดนั่นเองค่ะ คำถัดมาค่ะ chill out chill out chill out นะคะจะแปลว่า relax relax หรือที่แปลว่าผ่อนคลายนั่นเองค่ะ คำต่อไปค่ะ come out of your shell come out of your shell meaning become more sociable แปลว่าการออกมาพบปะผู้คนการเข้าสังคมให้มากขึ้นนั่นเองค่ะ คำต่อไปค่ะ wallow in self-pity wallow in self-pity คำนี้นะคะจะแปลว่า enjoy feeling badly treated spending time or feeling sorry for oneself คำนี้นะคะจะหมายถึงความรู้สึกของการที่การสงสารตัวเองในบางครั้ง หรือว่าคุณผู้ฟังเคยเป็นไหมคะ เวลาที่เราเสียใจหรือยกตัวอย่างง่ายๆ เวลาที่เราอกหักแล้วเราแบบชอบเปิดเพลงเศร้าๆเนาะฟังเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์ช่วงเวลานั้นๆเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการเหมือนแบบ wallow in self pity ก็คือมันไม่ใช่เหตุการณ์ที่ดีหรอก แต่ว่าบางครั้งเนี่ยพอเจ็บแล้วมันก็เจ็บให้สุดไปเลยประมาณนี้นะคะ ก็คือเขาเรียกว่าเป็นความรู้สึกที่มันเศร้าแหละ แต่เรา enjoy กับโมเมนต์ที่มันแบบเจ็บลึกประมาณนี้นะคะคำถัดมาค่ะ เจ็บมาแล้วเนาะคำนี้น่าจะช่วยได้ดีค่ะคำนี้ lick your wounds lick your wounds หมายถึง take time to recover take time to recover แปลว่าการใช้เวลาเพื่อเยียวยาตัวเองนั่นเองค่ะ หรือถ้าแปลกันตรงๆเลยก็คือเหมือนการเลียแผลตัวเองนั่นเองนะคะ lick your wounds wounds จะแปลว่าแผลนั่นเองค่ะ คำถัดมาค่ะ exchange banter exchange banter แปลว่า have jokes with friends have jokes with friends หมายความว่านะคะ การหยอกล้อนะคะ แลกเปลี่ยนมุกตลกกับเพื่อนๆนั่นเองค่ะ คำสุดท้ายค่ะในวันนี้คือคำว่า chip in chip in หมายถึง to contribute to contribute ก็คือการมีส่วนร่วมนั่นเองค่ะสำหรับ structure ในวันนี้เราจะมาพูดถึงการ giving or expressing opinion นะคะ หรือว่าการให้ความคิดเห็นหรือการแสดงความคิดเห็นนั่นเองค่ะ tense ที่เรามักจะใช้บ่อยๆ เวลาที่เราจะแสดงความคิดเห็นในวันนี้นะคะ เราจะใช้ present simple tense กันค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังยังจำได้นะคะ เราเคยได้เรียนเรื่องวิธีการใช้ present simple กันไปบ้างแล้วนะคะ ครูก็เลยจะขอ remind หรือว่าทบทวนความจำกันสั้นๆ ถึงหลักการการใช้งานของ present simple tense ค่ะ structure นะคะ ถือว่าคุณผู้ฟังทวนกันไปด้วยเลยนะคะ พร้อมๆกัน structure ของ present simple นะคะ ยังจำกันได้ไหม ก็คือ subject นะคะ บวกด้วย verb ช่องที่ 1 นั่นเองนะคะ มักจะใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นปัจจุบันนะคะ หรือเป็น fact นะคะ เป็นความจริงนะคะ หรือเป็น fact general fact คือความจริงทั่วๆไปนะคะ อย่างเช่น I am 25 years old ฉันอายุ 25 ก็คือปีนี้ฉันอายุ 25 แหละ แบบจะไม่สามารถอายุมากกว่านี้หรือว่าน้อยกว่านี้ได้แล้วในปีนี้ ก็คือเป็น general fact ที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้นั่นเองค่ะ โดย verb นะคะที่เราจะหยิบมาใช้กันในวันนี้นะคะ ในการแสดงความคิดเห็นค่ะ เราจะใช้ verb หลักๆอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือ verb ตัวแรกค่ะ คือ verb to feel to feel นะคะ แปลว่ารู้สึกค่ะ และอีกหนึ่ง verb นะคะก็คือ to think to think แปลว่าการคิดนะคะ การคิดหรือว่าคิดว่านะคะ ทั้งสอง verb นี้นะคะ เราจะใช้ในรูปแบบของ verb ช่องที่1นะคะ ซึ่งอยู่ใน tense present simple tense ที่เราจะนำมาประกอบการแสดงความคิดเห็น การพูดแสดงความคิดเห็นหรือออกความเห็นในวันนี้นั่นเองค่ะ เริ่มกันที่ verb แรกเลยนะคะ to feel ค่ะ แปลว่ารู้สึกใช่ไหมคะ หลักการใช้ค่ะยังจำกันได้อยู่ไหม ถ้าประธานนะคะ เป็น I you we they นะคะ to feel ค่ะ verb เป็น infinitive เราต้องเติมอะไรไหมคะ ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ สามารถที่จะใช้ feel ตามหลัง subject ไปได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ เช่น I feel like having some company. I feel like having some company แปลว่าฉันรู้สึกว่าฉันเนี่ยอยากจะมีเพื่อนบ้างนะคะ ประมาณนี้ และถ้าประธานค่ะ เป็น he she it หรือการกล่าวถึงบุคคลที่ 3 นะคะ ด้วยชื่อนะคะต่างๆเป็นต้น ตรงนี้ใน present simple verb feel คุณผู้ฟังจะต้องเติมอะไรไหมคะ ถูกต้องค่ะ เราจะต้องเติม s นะคะ ไปหลัง verb ที่เป็น infinitive ก็คือ feels นะคะ feels ก็จะสะกดได้ว่า f e e l s feels เติม s เข้าไป 1 ตัวค่ะ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ เช่น It feels good sometimes to be alone. It feels good sometimes to be alone. มันก็รู้สึกดีอยู่เหมือนกันนะคะ ในบางครั้งที่เราได้อยู่คนเดียวนั่นเองค่ะ เวลาที่เราต้องการทำให้เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ หรือว่าประโยคคำถามค่ะ เรามักจะใช้ verb ช่วยใช่ไหมคะ ใน present simple ค่ะ คุณผู้ฟังยังจำกันได้อยู่ไหมว่า verb ช่วยตัวไหนนะที่เป็นเหมือนตัวเอกเลยในการที่เราจะเปลี่ยนประโยคให้เป็นประโยคคำถามหรือว่าปฏิเสธนะคะ verb ที่เรากล่าวมานี้ก็คือ verb to do นั่นเองค่ะ verb to do นะคะจะเป็น verb ช่วยนะคะ ที่จะทำให้เราสามารถทำคำถามแล้วก็ตอบเป็นประโยคปฏิเสธได้ด้วยค่ะ structure ของการใช้ verb to do เวลาทำให้เป็นประโยคคำถามนะคะ ก็คือ เราเติม do หรือ does นะคะ ขึ้นต้นประโยคค่ะ ตามด้วย subject และตามด้วย verb ที่อยู่ในรูป infinitive นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ Do you feel lonely sometimes? Do you feel lonely sometimes? นะคะ เป็นต้น อ่ะ ตรงนี้มาถึงตรงนี้จำกันได้หรือเปล่า ถ้าประธานนะคะ subject เป็น I you we they นะคะ เราจะใช้ do นั่นเอง แต่พอเราเปลี่ยนประธานหรือว่า subject ค่ะ เป็น he she it หรือว่าการกล่าวถึงบุคคลที่ 3 นะคะ เช่นกล่าวถึงชื่อของบุคคลที่ 3 เป็นต้นเนี่ย เราจะไม่สามารถใช้ do ได้แล้ว จะต้องเปลี่ยนเป็น does นะคะ แทนด้วยการขึ้นต้นประโยคค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Does he feel lonely? Does he feel lonely? นะคะ structure ค่ะ เหมือนเดิมก็คือ does นะคะ ตามด้วย subject ตามด้วย verb infinitive เท่านั้นนะคะ ตรงนี้เราไม่เติม s แล้วที่ feel นะคะ เหตุผลเพราะว่าเราไปเติมอยู่ตรงไหนล่ะคะ ที่ต้นประโยคใช่ไหมคะ ก็คือคำว่า does ก็คือ do แล้วเติม es นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเติมเพิ่มเติมอีกแล้วนะคะ ที่ feel จะต้องทำให้เป็น infinitive นั่นเองค่ะ กรณีที่เราจะทำให้เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ก็คล้ายๆกันเหมือนกันเลยนะคะ ง่ายๆเราจะใช้ verb to do เข้ามาช่วยนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ I you we they ประธานเป็น I you we they จะต้องใช้ do นะคะ he she it ประธานเป็น he she it จะต้องใช้คำว่า does แต่เราจะขอเติมอีกหนึ่งคำเข้าไปเพื่อทำให้รูปประโยคเนี่ยเป็นปฏิเสธนะคะ ก็คือจะเติมคำว่า not นะคะ เข้าไปหลังข้างหลังdo นะคะ หรือว่า does ด้วยนั่นเองนะคะ มาดู structure กันก่อนค่ะ รูปแบบประโยคของประโยคปฏิเสธก็จะเป็น subject นะคะ บวก do หรือ does นะคะ และตามด้วย not นะคะ แล้วจึงตามด้วย verb infinitive ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น I don't really feel like working. I don't really feel like working. ฉันรู้สึกไม่อยากทำงานเลยนะคะคำว่า don't ค่ะ เป็นรูปย่อของคำว่า do not นะคะ เพื่อทำให้เราไม่ต้องพูดประโยคยาวๆนะคะ ในภาษาอังกฤษบางครั้งก็จะมีการลดรูปเป็นต้นนั่นเองค่ะ I don't really feel like working ฉันรู้สึกไม่ค่อยอยากจะทำงานเลยนะคะ หรืออีกหนึ่งประโยคค่ะ He doesn't come to work today. He doesn't come to work today. คำว่า doesn't ก็มาจาก does not นั่นเองนะคะ ลดรูปลงมานะคะ He doesn't come to work today ก็คือเขาไม่ได้มาทำงานในวันนี้นั่นเองค่ะ Verb ถัดมานะคะก็คือ verb to think นะคะหรือว่าการคิดหรือว่าคิดว่านั่นเอง หลักการใช้ก็คือเหมือนกันเลยค่ะ ถ้าประธานเป็น I you we they นะคะคำว่า think เราจะไม่เติม s คงรูปเอาไว้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าประธานเป็น he she it หรือการกล่าวถึงบุคคลที่ 3 คำว่า think จะต้องเติม s เสมอนะคะ ในรูปของประโยคบอกเล่าก็คือ thinks นะคะ เติม s เข้าไปค่ะ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ เช่น I think it is good to bounce ideas off each other. I think it is good to bounce idea off each other. ฉันคิดว่านะคะมันเป็นสิ่งที่ดีเลยที่เราเนี่ยเอามาแชร์ความรู้มาแชร์ไอเดียกันนะคะ ประโยคถัดมาค่ะ She thinks that she needs time to lick on her wounds. She thinks that she needs time to lick on her wounds. เธอคิดว่านะคะ เธอจะต้องการเวลาในการที่จะดูแลตัวเองหรือว่าการที่จะรู้สึกดีขึ้นนั่นเองค่ะ Lick on her wounds ยังจำกันได้อยู่ไหมเอ่ยว่าแปลว่าอะไรก็คือการเยียวยาเพื่อให้ดีขึ้นหรือว่าการเลียแผลใจนั่นเองนะคะ เวลาที่เราจะต้องทำให้เป็นประโยคปฏิเสธหรือประโยคคำถามนะคะ เช่นกันค่ะ เราต้องมี verb ช่วยมาช่วยนะคะ ก็คือ verb to do นั่นเอง วิธีการทำให้เป็นประโยคคำถามเหมือนเดิมเลยค่ะ ประธานเป็น I you we they ใช้ do นะคะ ขึ้นต้นประโยค ประธานเป็น he she it หรือการกล่าวถึงบุคคลที่ 3 ด้วยชื่อ เหมือนเดิมอีกเช่นการใช้ does ในการขึ้นต้นประโยคคำถามค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ Do you think that being alone is good? Do you think that being alone is good? คุณคิดว่าการอยู่คนเดียวเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีไหมนั่นเองนะคะ หรืออีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ Does she feel lonely sometimes? Does she feel lonely sometimes? เธอเหงาบ้างไหมหรือว่าเขาเหงาบ้างไหมนะคะ ประมาณนี้ค่ะ กรณีทำให้เป็นประโยคปฏิเสธเช่นกันค่ะ เติม do not หรือ does not นะคะ ลดรูปลงมาเราก็จะชินกับการใช้คำว่า don't ที่เป็นรูปย่อของ do not นะคะ หรือว่า doesn't ที่เป็นรูปย่อของคำว่า does not ค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ประธานเป็น I you we they ใช้ do not ประธานเป็น he she it หรือการกล่าวถึงบุคคลที่ 3 ใช้ does not นะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ I don't think being sociable all the time is a good idea. I don't think being sociable all the time is a good idea. ฉันไม่คิดว่าการที่เป็นคนชอบเข้าสังคมตลอดเวลาเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนั่นเอง หรืออีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ He doesn't like being around people. He doesn't like being around people. เขานะคะไม่ชอบที่จะอยู่รอบๆผู้คนนะคะหรืออยู่กับผู้คนมากๆนั่นเองประมาณนี้นะคะ ก็จะสังเกตว่าใช้ does not นะคะก็คือ doesn't นั่นเองให้เป็นรูปประโยคปฏิเสธค่ะ ทีนี้เรามาลองดูบทสนทนาสั้นๆกันค่ะคุณผู้ฟังจากประโยคต่างๆที่เราได้เรียนกันไปในวันนี้นะคะ มาดูกันที่ conversation แรกกันค่ะ Hi, why are you sitting here alone by yourself? Oh, I just feel like spending time alone a little bit. I see. Do you enjoy spending time alone? Yes, sometimes. From my perspective, I think it's good to be able to enjoy your own company. It helps me to be more focused. บทสนทนานี้นะคะ A ก็คุยกับ B นะคะเหมือนเดิม A ถาม B ว่าทำไมมานั่งตรงนี้คนเดียวนะคะ ประมาณนี้ B ก็บอกว่าเออฉันก็อยากจะมีความรู้สึกว่าอยากจะใช้เวลากับตัวเองสักนิดหน่อยนะคะอยากอยู่คนเดียว A ก็บอกว่า I see อ๋อเข้าใจแล้วนะคะ แล้วก็ถาม B ว่า do you enjoy spending time alone? เธอชอบแบบมีความสุขกับการใช้เวลาอยู่กับตัวเองหรือว่าคนเดียวหรอนะคะ B ก็บอกว่า yes, sometimes ก็คือเป็นบางครั้งนั่นเองนะคะ แล้ว B ก็บอกว่าฉันคิดว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีนะ ถ้าเราจะสามารถที่จะมีความสุขกับการอยู่คนเดียวได้นั่นเองค่ะ เพราะว่ามันทำให้ฉันเนี่ยทำไมคะ be more focused ก็คือแบบมีสมาธินะคะ มีความรู้สึกที่ได้โฟกัสกับอะไรบางอย่างมากขึ้นนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็น quiz กันแล้วนะคะคุณผู้ฟัง วันนี้ค่ะ ครูจะขอนำ quiz มาลองถามคุณผู้ฟังสนุกๆกันดูค่ะว่าคุณผู้ฟังเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมนะคะ หรือว่าชอบใช้เวลาอยู่กับตัวเองกันแน่นะคะ เรามาลองทำ quiz ไปพร้อมๆกันเลยค่ะคำถามแรกค่ะ You are planning a night out. Which option sounds more fun? คุณผู้ฟังเนี่ยจะ plan นะคะการไปเที่ยวข้างนอกนะคะคืนนี้ คิดว่า option ไหนเหมาะกับคุณผู้ฟังนะคะ option แรกค่ะ Dinner with your best friend, just the two of you and sharing what's on your mind. Option แรกก็คือดินเนอร์กับเพื่อนสนิทเนี่ยแหละเอา2คนพอนะคะ แล้วก็มาแชร์กันว่าเออเป็นยังไงบ้างคิดมีอะไรในใจอยากจะแชร์ไหมหรือว่าเรื่องที่ผ่านมาเป็นยังไงนะคะ หรือว่า option ที่2ค่ะ Going out with a group of friends. The more people, the more energy you feel. ก็คือไปกับเพื่อนกลุ่มใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็ยิ่งคนเยอะเนี่ยยิ่งสนุกยิ่งรู้สึกแบบมี energy มากๆนะคะคำถามข้อที่2ค่ะ If you were forced to choose one, which would you choose? ถ้าคุณผู้ฟังต้องเลือกแค่ข้อเดียวค่ะ ข้อไหนที่คุณผู้ฟังอยากจะเลือก ข้อแรกค่ะ A weekend with zero social plans ก็คือสุดสัปดาห์นะคะ วันเสาร์อาทิตย์ที่ไม่มีแผนอะไรเลยนะคะ เป็นศูนย์ หรือว่าอีกหนึ่งตัวเลือก a weekend packed with social plans คราวนี้เป็น packed with social plans ก็คือสุดสัปดาห์ที่แบบมี plan แน่นๆเลยนะคะ มีกิจกรรมทำไปหมดเลยนะคะ และคำถามข้อที่ 3 ค่ะ As a student, would you rather? As a student, would you rather? ตอนที่คุณผู้ฟังเป็นนักเรียนเนี่ย คุณผู้ฟังจะเลือกอะไรนะคะ ระหว่างข้อแรกค่ะ Listen to an interesting lecture ก็คือตั้งใจฟังเลคเชอร์เลยชอบไปเรียนนะคะ แบบว่าชอบฟังเวลาที่อาจารย์ให้เลคเชอร์ประมาณนี้นะคะ หรือว่าตัวเลือกที่ 2 ค่ะ participate in a lively discussion นะคะ ก็คือชอบไปร่วมการดีเบตการ discuss นะคะ ชอบแบบอะไรที่มันได้โต้ตอบกันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือข้อแรกชอบเลคเชอร์หรือข้อ 2 ชอบดีเบตนั่นเองนะคะ ข้อคำถามข้อที่ 4 ค่ะ In general, after attending a large party or networking event, how do you feel? โดยปกติแล้วถ้าคุณผู้ฟังเนี่ยไปงานปาร์ตี้หรือว่างานเข้าสังคมต่างๆนะคะ คุณผู้ฟังรู้สึกยังไง ข้อแรกนะคะ tired and drained even if I had fun รู้สึกแบบ energy หายนะคะ เหนื่อยมาก ถึงแม้ว่าจะสนุกแต่คือแบบรู้สึก drain ก็คือแบบหมดแล้วนะคะ energy ไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ หรือว่าข้อ 2 ค่ะ energized and ready for more นะคะ ก็คือรู้สึกแบบกระปรี้กระเปร่าแล้วก็แบบได้อีก จะไปเที่ยวอีกก็ได้อีกนะคะ ประมาณนี้ คิดว่าเป็นข้อไหนคะ หรือว่าข้อที่ 5 ค่ะ มาถึงข้อที่ 5 กันแล้ว You just met someone new. How would they describe you? คุณผู้ฟังเพิ่งจะพบเพื่อนใหม่เป็นครั้งแรก คิดว่าคนที่เจอคุณผู้ฟังในครั้งแรกเนี่ย เขาจะเห็นคุณผู้ฟังเป็นคนแบบไหนนะคะ ข้อแรกค่ะก็คือ quiet, reserved and calm. Quiet, reserved and calm ก็คือเป็นแบบคนเงียบๆอาจจะดูเก็บตัวนิดนึง แต่ก็ดูเป็นคนใจเย็นนะคะ ประมาณนี้ หรือว่าข้อที่ 2 outgoing, talkative and friendly ก็คือเป็นคนแบบกระฉับกระเฉงชอบแบบทำนู่นทำนี่ดู active นะคะ คุยเก่งแล้วก็ดู friendly มากๆค่ะ เอาละค่ะคำตอบของคุณผู้ฟังเป็นแบบไหนกันคะ ถ้าคำตอบของคุณผู้ฟังค่ะ มีคำตอบในข้อแรกนะคะ มากกว่าข้อ 2 ค่ะ เขาบอกว่า you might be an introvert ถ้าคำตอบในข้อแรกมากกว่านะคะ เขาบอกว่าคุณผู้ฟังเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เก็บตัวนิดนึงนะคะ ชอบเป็นคนเก็บตัวค่ะ แต่จริงๆแล้วการเป็นคน introvert เนี่ยนะคะ เขาบอกว่า If your quiz result shows that you're more of an introvert, you tend to look at life from the inside out, prefer a few deep close relationships to many casual ones. Listen well and expect others to the same. Think first, talk later. เขาบอกว่านะคะถ้าคุณผู้ฟังเป็นคนที่มีความ introvert มากกว่านะคะ คุณผู้ฟังเนี่ยมักจะเป็นคนที่มองชีวิตเนี่ยไม่ได้แค่มองเผินๆ แต่เป็นคนที่มองชีวิตจากข้างในจากลึกๆนะคะ จากภายในสู่ภายนอกนั่นเอง แล้วก็มักจะเป็นคนที่ชอบ relationship ที่มันลึกซึ้งมากกว่า แล้วก็เป็นคนที่มักจะเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ แล้วก็ให้ความเคารพผู้อื่นนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือมักจะคิดก่อนที่จะพูดอยู่เสมอค่ะ But if your answer are more of the second choice นะคะ ถ้าคำตอบของคุณผู้ฟังเนี่ยอยู่ในข้อที่ 2 มากกว่าข้อที่ 1 เขาบอกว่า you might be an extrovert นะคะ ก็คือคุณผู้ฟังอาจจะเป็นคนที่มีความเปิดเผยนะคะ If your quiz result shows that you're more of an extrovert, you tend to gain energy from socializing. Find energy is depleted when you spend too much time alone. Prefer talking with someone rather than sitting alone. Express yourself verbally. May seem always on the go. Thinks as you speak. เขาก็จะบอกว่าคุณผู้ฟังเนี่ยเป็นคนที่มีได้รับ energy หรือพลังชีวิตเนี่ยค่ะจากการออกไปพบเจอผู้คนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบคุยกับคนใหม่ๆ ไม่ชอบนั่งอยู่เฉยๆนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือเป็นคนที่มักจะคิดยังไงก็พูดไปอย่างนั้น แล้วก็มักจะแสดงความรู้สึกความคิดเห็นผ่านการพูดนั่นเองค่ะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ ลองมาแชร์กันบ้างว่าคุณผู้ฟังเนี่ยเป็นคนแบบไหน introvert หรือว่า extrovert คะ And that's it for today episode. Thank you for listening to Hello English. ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามฟังรายการ Hello English นะคะในทุกๆวันศุกร์เวลา 7 โมงครึ่งและฟังซ้ำได้อีกครั้งเวลา 6 โมงเย็นค่ะสำหรับคุณผู้ฟังที่อยากจะกลับไปฟังซ้ำใน episode ที่ผ่านๆมา สามารถเข้าไปฟังกันได้ที่ moeradiothai.net. You'll be listening to Hello English รายการสอนภาษาอังกฤษกับครู Trust ณภัทรนันทนรัตน์เม